นายกรัฐมนตรีย้ำรัฐบาลต้องการสร้างความปรองดองและจะไม่นำพรบนิรโทษกรรมกลับเข้าพิจารณาในรัฐบาลนี้อีกส่วนการชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นจะยุติหรือไม่ติดตามรายงานสดจากคุณมนตรีอุดมพงศ์ค่ะ คุณมนตรีคะ
ครับคุณสัสิชาครับขณะนี้ท่าทีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังไม่มีแนวโน้มว่าจะยุตินะครับขณะนี้ก็รอฟังการแถลงจากแกนนำอีกครั้งว่าจะมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดแต่ว่าเวทีในขณะนี้ก็เป็นการเปิดเวทีให้กับประชาชนผู้ที่มาร่วมเวทีได้แสดงความคิดเห็นครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายบรรลบตังคณานุรักษ์หรือครูหยุยขึ้นเวทีปราศัยที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยได้อธิบายขั้นตอนของร่างพรบที่จะเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาแต่นายบรรลบก็ระบุว่ายังไม่มั่นใจต่อท่าทีของสภาผู้แทนราษฎรถ้าหากร่างนี้ผ่านจากสวแล้วย้อนกลับมาที่สสอีกครั้งโดยอ้างว่าได้ข้อมูลจากการเปิดเผยของจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะว่าจะหาโอกาสนำร่างนี้เข้าสภาอีกครั้งแม้จะตกไปแล้วก็ตามจึงเรียกร้องให้ประชาชนเฝ้าติดตามการพิจารณานับจากนี้ไปนะครับ และก่อนหน้านี้ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สี่สิบ แห่งได้ส่งตัวแทนขึ้นอ่านแถลงการและมีมติคัดค้านร่างพรบดังกล่าวรวมถึงตัวแทนจากสภาวิชาชีพทางการแพทย์และตัวแทนจากกลุ่มนักเรียนอาชีวะกว่า ห้าร้อย คนที่เดินเท้าเข้ามาที่เวทีแห่งนี้และแสดงความคิดเห็นคัดค้านต่อร่างดังกล่าวครับ ตามกำหนดการแล้วคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็จะขึ้นเวทีเพื่อที่จะชี้แจงท่าทีการเคลื่อนไหวนับจากนี้หลังจากมีท่าทีจากรัฐบาลมาแล้วว่าจะไม่นำร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาอีกครั้งถ้าเกิดว่ามีมติจากสวว่าให้คว่ำกลับมาติดตามอีกครั้งในช่วงข่าวสามมิติครับคุณสัสิชาครับ
ขอบคุณค่ะคุณมนตรีคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานทำที่นอนขนาดใหญ่ในซอยกรุงเทพกรีฑา สามสิบเอ็ด ดับเพลิงเจ็ดคันเร่งดับล่าสุดควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดพบอาคารเสียหายทั้งหลังส่วนที่สถานีรถไฟฟ้าแยกเตาปูนซึ่งกำลังก่อสร้างเกิดแก๊สระเบิดมีคนงานถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาคนสาหัสหนึ่งคน
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง